ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง มี เด็กน้อยอายุ7ขวบนะเป็นเด็กผู้หญิงนะน้องเนี่ยสนใจเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเป็นอย่างยิ่งอ่านหนังสือกฎหมายพอมีความรู้บ้างก็ทำคลิปทำคอนเทนต์แล้วก็เปิดเพจเนี่ยให้ความรู้เรื่องกฎหมายนะ ชื่อว่าน้องข้าวหอมคุณผู้ชมฮะอายุแค่7ขวบฮะ น่าสนใจตรงที่ว่าน้องเนี่ยคือ สนใจเรื่องกฎหมายฮะ
อืม
ทั้งที่กฎหมายนี่สำหรับเด็กนี่โอ้โหเหมือนมันห่างไกลกันมากนะ
ครับ
หนังสือกฎหมายตำรากฎหมายนี่โอ้โหอย่าว่าแต่เด็กเลย ผู้ใหญ่เห็นแล้วยังแบบ ไม่อยากจะจับอ่ะมันหนานะฮะหนังสือกฎหมายเนี่ยนะตำรากฎหมายเนี่ยแต่น้องข้าวหอมเนี่ยสนใจแล้วก็ทำคลิปนะฮะทำคลิปลงใน เพจของตัวเองแต่ปรากฏอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ มีผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเข้าไปป่วนเพจของน้องข้าวหอม
อืม
คือไปคอมเมนต์ทุกโพสต์เลยฮะ เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยตำหนิต่อว่าหาว่าน้องอยากดัง บอกว่าเนี่ยรอให้โตก่อนได้ไหมแล้วค่อยมาให้ความรู้เนี่ยนะครับแล้วบางคำเนี่ยใช้คำพูดบั่นทอนนะฮะ สอตออย่างเงี้ย สอตอ ก็คือเป็นคำย่อนะ ย่อมาจากส้นตีนกบมย่อมาจากกระบาลหมาอย่างเงี้ยใช้กับเด็กนะฮะ อันนี้ผู้ใหญ่เนี่ยไปเม้นนะ
อืม
ทีนี้ทางพ่อของน้องข้าวหอมบอกว่าโหแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ก็เลยพาลูกสาวเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.นิคมพัฒนาคุณพ่อชื่อนายวิโรจน์ธรรมวงศ์ฮะ บอกว่าตอนนี้น้องข้าวหอมก็กลัวนะฮะถึงขั้นไม่กล้าจะทำคลิปหรือทำไลฟ์สดให้ความรู้เรื่องกฎหมายอีกต่อไปส่วนตัวมองว่าสิ่งที่ลูกสาวทำเป็นการให้ความรู้แก่ชาวบ้านและเป็นสิ่งที่น้องชอบ แต่ผู้ชายคนดังกล่าวเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงด้อยค่าบูลลี่คุกคามนะฮะ ถ้าเจอหน้าก็อยากขอตะบันหน้าสักทีหนึ่งนี่พ่อบอกโมโหไงส่วนผู้เป็นแม่นะนางสาวสุธรรมวงศ์บอกว่าถ้าเจอคนที่เข้ามาป่วนลูกสาวเนี่ยก็อยากจะกระโดดต่อยสักที
อืม
มันคุกคามกันชัดๆเอาเดี๋ยวลองฟังพ่อกับแม่หน่อย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่อิจฉาคงไม่เกิดเรื่องราวพวกนี้หรอก เพราะเราก็ไม่เคยรู้จักเขา ก็อยากให้เขา เข้ามาพูดว่าไอ้ที่เขาคอมเมนต์ไปเนี่ยมันหมายความว่าอะไรไอ้สตกบม แล้วก็ไอ้มึงอยากดังเหรอใช้คำว่ามึงแบบเนี้ย
ตอนนี้ความรู้สึกของคุณพ่อคิดอะไรอยู่
ก็ ถ้าเจอหน้านะพี่ก็อยากตะบันหน้าสักทีหนึ่งนะเพราะว่าอายุเยอะแล้วแต่ความคิดไม่มี การที่จะคอมเมนต์อะไรต้องมีสมองด้วย นะไม่ใช่เห็นอะไรแล้วก็ จะไปอันนี้ด้วยนะ
ถ้าเจอหน้านะอยากกระโดดต่อยสักทีค่ะ เพราะว่าคือ คุณลุงเนี่ยพูดง่ายๆว่าเรียกคุณลุงได้แล้วนะคะ เพราะว่าอายุก็เยอะพอสมควรแล้วค่ะคุณ ใช่เพราะว่าเหมือนหนูมองว่ามันเป็นการคุกคามลูกหนูนะคะเพราะว่าเหมือนเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยไม่ใช่คอมเมนต์แค่โพสต์เดียวค่ะคอมเมนต์หลายโพสต์มากเลยค่ะ
ก็อยากให้เขา เข้ามาพูดว่าไอ้ที่
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับหลังจากที่พ่อแม่ไปแจ้งความนะครับเมื่อวานนี้บ่าย 3 โมงปรากฏว่าคนที่คอมเมนต์ป่วนมาแล้วมาพบตำรวจนะฮะนายสายยนอายุเนี่ยก็ไม่น้อยแล้วนะครับ73 ปีฮะ
โอ้โห
ระดับรุ่นตานะฮะไปคอมเมนต์เด็กอายุ7 ขวบนะฮะไปป่วนจากการสอบถามเนี่ยนายสายยนบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นผมรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
73ปีรู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ รู้เท่าไม่ถึงการไปป่วนเด็ก7 ขวบนะ
ครับ
โดยบอกว่าอยากจะขอโทษน้องข้าวหอมแล้วก็ยกมือไหว้พ่อแม่ของน้องข้าวหอมยืนยันไม่ได้ตั้งใจจะคอมเมนต์แบบนั้น เนื่องจากตัวเองคิดว่าเด็กเนี่ยไปจำคำของคนอื่นมาพูด พอมารู้ว่าน้องอ่านหนังสือกฎหมายก็อยากจะขอโทษจริงๆ เดี๋ยวลองดูบางช่วงบางตอนตรงนี้หน่อยฮะ
คุณลุงจะไปทำอย่างนี้กับที่อื่นไม่
ผมคิดเองผมครั้งแรกผมนึกว่าเด็กเขาไม่รู้ พอผมเห็นเด็กเขาอ่านหนังสือกฎหมายจนเบลอเลยผมยอมรับผมพูดจริงเพราะผมคิดว่าเด็กจำใครมาพูด
จริงๆลุงถึงเขาจะจำใครมาเนี่ยถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ยเราควรจะสนับสนุนไหม
ผมพูดจริงแต่
คุณลุงจะไปทำอย่างนี้กับที่อื่นไม่ได้นะ
คือที่ผมโพสต์ไปเนี่ยผมคิดว่า คนที่พูดหรือเด็กไปพูดไปจำใครมาไปพูดอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่รู้หรอก
อ๋อก็กดไปอย่างนั้นเอง
ครับผมไม่รู้
ว่างั้นเถอะ
ทีหลังผมก็เลยโพสต์ขอโทษแล้วพอดีเฟซผมโดนบล็อกไปเลย
อ๋อ
น้องเขาไม่รู้
จบข่าวไป
อะไร ถ้าหากมันผิดพลาด
นี่ไง อ้างรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
นึกว่าเด็กไปจำคำพูดใครแล้วมาพูดต่อ
คือจำคำพูดใครแล้วมาพูดก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะไปด่าเขา
ครับ
อ
ได้ด้วยคำหยา
ครับ
ืม
บๆคายๆแบบนี้หรือเปล่า
อันนี้เขาเรียกเกรียนคีย์บอร์ด
โอ้โหวัยนี้เกลียน
73แล้วนะ 73 นะ
เกรียนคีย์บอร์ด
ไม่พี่แล้วคุณผู้ชมสงสัยมากว่า
ครับ
อืม
ไอ้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการแล้วควรกำหนดอายุหน่อยไหม
ครับ
ว่าเท่าไหร่ถึงจะใช้ได้เนี่ย
ทีนี้อ่ะในเพจของน้องข้าวหอมเนี่ยเขาชื่อว่าเพจกฎหมายที่ควรรู้โดยข้าวหอมนะฮะ น้องก็จะมีการพูดเรื่องของคดีต่างๆนะฮะ ว่าใครทำแบบนี้แบบนี้เนี่ยจะมีความผิดตามมาตราไหนมาตราไหนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม
น่ารักมากอายุ 7 ขวบ
ก็ ก็โอเคแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลองฟังดูบางช่วงบางตอนที่น้องเนี่ยทำคลิปให้ความรู้หน่อย
อ่า อยากจะฟังหน่อยอ่ะ
แม้จะแจ้งไว้เป็นสวัสดีค่ะ มาเรียนรู้ข้อกฎหมายไทยกับข้าวหอมกันนะคะ มาตรา 202 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการพนักงานอัยการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนค่ะ กระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งโดยเห็นแก่ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดซึ่งตนได้เรียกรับหรือยอมจะรับไว้ก่อนที่ตนจะได้รับ ไว้ก่อนที่ตนจะได้รับแต่งตั้งในตำแหน่งนั้นค่ะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือประหารชีวิตค่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์หรือมีสาระก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะสวัสดีถ้าแจ้งความเท็จในความผิดอาญาแผ่นดิน แม้จะแจ้งไว้เป็นหลักฐานก็ทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายได้นะคะ เช่นนายดำถูกฆ่าตายแต่ไปแจ้งว่านายแดงเป็นคนฆ่า แม้จะแจ้งไว้เป็นหลักฐานก็ย่อมเกิดความเสียหายแก่นายแดงแล้วค่ะ ผู้แจ้งผิด
นี่นะครับ
อืม
ครับ
ก็พูดจาฉะฉานนะฮะแล้วก็เนี่ย
อืม
จำมาตราของกฎหมายต่างๆเนี่ยมาพูดให้คนที่ติดตามได้ฟัง
อืม
ก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูดูเป็นเด็กอ่านหนังสือเก่งความจำดีแล้วก็มา
ครับ ครับ
ครับ
เล่าให้แบบเหมือนอ่านมาตรานั้นมาตรานี้ให้ฟัง ทำไมต้องไปด่าน้องขนาดนี้โอ้โถ
อืม
ต้องส่งเสริมฮะแล้วก็
อืม
เออ
ต้องชื่นชมเพราะว่าอนาคตไม่แน่นะน้องข้าวหอมเนี่ย
ถูก ครับ
อาจจะได้ทำงานในแวดวง กระบวนการยุติธรรมอาจจะได้เป็นผู้พิพากษาอัยการนะฮะหรือทนายความก็ไม่ทราบก็แล้วแต่ว่าอนาคตน้องจะไปทางนี้ต่อหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องส่งเสริมเพราะว่าการที่เด็กเนี่ยได้อ่านหนังสืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีฮะ
ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องหนังสือกฎหมายนี่โอ้โหนะฮะ
อืม
อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่อ่านบางทียังงง
จริงๆคนไทยเราควรจะต้องรู้กฎหมายเบื้องต้นกันทุกคนอยู่แล้วแต่ก็ที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความที่อย่างที่พี่บอกมันหนาเนาะ
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็ในโรงเรียนก็ไม่ได้สอนเรื่องของกฎหมายเบื้องต้นอะไรเท่าไหร่ด้วย
ครับ
แทบรู้มันแทบแบบ รู้น้อยมากอ่ะ
ตอนประถมไม่ได้เรียนเลยนะกฎหมาย
ไม่มี
อืม
ผมเนี่ยกว่าจะได้จับหนังสือกฎหมายเนี่ยตอนนู่นปีหนึ่ง
เข้า
อายุ 18
อืม
มหาวิทยาลัย
น่ะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วอ่ะ
ครับ
ถึงจะได้จับหนังสือกฎหมายเล่มแรก
เรานี่ถึงได้อ่านข่าวคนทำผิดแล้วก็มาใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการกันบ่อยๆนี่ไง
ครับ ครับ